ก็ สวัสดีครับเพื่อนชาว CASE Forex ทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็จะมา <coughs> สอน Forex วิเคราะห์นะครับใน อี พี ที่ หกสิบเอ็ด นะครับนะประจำวัน วันนี้วันที่ หก เดือน สอง สองพันสิบเก้า นะครับ สองห้าสอง สองห้าหกสอง นะครับ ก็ ประจำวันอะไรวันพุธใช่ไหม นะครับเนี่ยเมื่อวานไม่ได้มาก็เพราะว่าเห็นยังกราฟยังทรงๆเดิมอยู่แต่ว่ามาวันนี้ก็ น่าจะวิเคราะห์เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับนะมาวิเคราะห์กันสดๆเหมือนเดิมนะครับนะคือผม เอ่อยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูว่าจะเข้ายังไงต่อนะครับนะแต่ว่าที่ผ่านมาคือไอ้จุดเข้าอ่ะไอ้จุดเข้าสวยๆอ่ะยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลยนะครับเราก็จะมา เอ่อพูดให้เห็นว่ารูปแบบของกราฟที่มันวิ่งอยู่เนี่ย เวลาที่ผมทำโซนเข้าแล้วมันไม่มาเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนนะครับนะ ซึ่งส่วนตัวนะสองวันนี้ยังมือว่างอยู่เลยนะครับนะ <coughs> ก็โอเคก่อนหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยเนาะแล้วก็ใครที่ อยากจะเปิดบัญชีนะครับเข้ามาแล้วก็เรียนรู้กับทางผมเนี่ย ก็สามารถเปิดบัญชีด้านใต้คลิปลิงก์ด้านใต้วิดีโอนี้เลยนะครับนะหรือใครที่สมัครอยู่โบรกอื่นหรืออยากจะ เทรดอยู่โบรกอื่นก็แนะนำนะครับนะมี Exness นะครับนะก็อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับนะก็สมัครกันมาได้ใครเคยมีบัญชี Exness แล้วก็เอาลิงก์นี้ไปบอก support นะครับนะว่าต้องการสมัครนะ กับ เลขบัญชีนี้นะครับ โอเคแล้วก็มี เพจนะครับมีเพจมีกลุ่มนะครับนะ ก็สามารถเข้ามากดไลค์กดติดตามได้ผมก็จะลงในนี้นะครับนะ ก็จะบอกเหตุผลว่าล่าสุดเป็นยังไง อ่ะโอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลย ก็นะครับเอาก่อนเอาอันแรกก่อนนะครับเป็น จี ยู นะครับนะเมื่อวันจันทร์นะของวันจันทร์วิเคราะห์ไว้ว่า เอ่อ โซนนี้ก็น่าเข้าใช่ไหม แล้วก็ อี เอ็ม เอ Day เนี่ยก็น่าเข้านะแต่คาดหวังว่าน่าจะลงมาย่อมาหา อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ Day แล้วขึ้น นะครับแต่ณขณะเนี้ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้นสิ มันพุ่งลงมาเลยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเมื่อผมวิเคราะห์มั่ว ผมบอกแล้วว่าไอโซนเนี้ยคุณก็ต้องระวังนะครับนะมันมาถึงก็จริงนะครับมันเป็นแนวต้านเอ้ยมันเป็นแนวรับที่สำคัญก็จริงแต่แต่อยากให้คุณรออะว่าถ้ามันลงมาถึงเนี่ยอย่าเพิ่งบายให้มันรอปิด ปิดแท่งอย่าง day เขียวก่อนนะครับในบนแท่ง เอ่อ อี เอ็ม เอ Day ตัวนี้ซึ่ง มันยังไม่ปิดนะครับมันยังไม่มีแท่งเขียวไหนในระดับ day ที่ปิดเลยคุณเห็นไหมไอ้นี่มันเป็นไอ้แท่งนี้มันไม่ใช่แท่งเขียวนะ ของ Exness เนี่ยเวลาข้าม ข้ามวันอะตอนวันอาทิตย์อะวันเสาร์กับอาทิตย์อะ gap นั้นอะ เสาร์อาทิตย์อะนะ gap นั้นอะมันจะนับเป็นหนึ่งแท่งแดงนะครับหนึ่งแท่ง day แดงเอ้ยหนึ่งแท่ง day นะครับซึ่งมันคือตัวนี้ซึ่งมันไม่ไม่ได้มีผลกับการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่บอกว่าจะให้ buy ตรงนี้ตัดไปเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นนะครับเนี่ยยังไม่ปิดเขียวขึ้นมาในโซนนี้เลย ต่อมาเราก็ต้องมารอดูว่าอ้าวในเมื่อมันไม่เขียวนะผมก็บอกแล้วว่า มันน่าจะลงมาต่อนะครับนะลงมาก่อนนะเพื่อให้เป็นโซนที่สวย ทีนี้ถามว่าลงมาไหมลงมาจริงครับแต่ นะแต่ทะลุไปไง ไม่ได้ไม่ได้แบบยื้อๆตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะปิดเขียวเป็น doji เป็น pin bar อะไรในช่วงของ อี เอ็ม เอ Day ตรงนี้นะครับ นะ มันก็เลยทำให้ผมเองเนี่ย ก็หงุดหงิดนิดนึงนะครับนะเพราะคาดหวังว่าเอ้ยมันน่าจะขึ้นแล้วนะจะได้เข้าออเดอร์ใน อย่างน้อยก็พูดวันนี้ว่าเฮ้ยเตรียมเข้าออเดอร์ได้นะเพราะว่าเออมันมีสิทธิ์ที่จะปิดเขียวในช่วงนี้ใช่ไหมแต่ว่าทะลุมาอย่างนี้ก็ถือว่าน่าจะไม่โอเคแล้วล่ะนะครับน่าจะเป็นอ่าน่าจะไปหาจุดขึ้นโซนอื่น ต่อมานะครับนะในที่เคยพูดไว้เมื่อครั้งอดีตนะครับนะตั้งแต่สมัยที่บอกว่า ช่วงนี้นะช่วงใครจำได้นะก็จะบอกว่าราคาหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งห้าเนี่ยจะเป็นราคาที่ลงมานะ นะครับนะแต่คาดหวังว่าจะลงมาที่ อี เอ็ม เอ Day นะครับถ้าถ้าใครที่ยังตามอยู่ก็น่าจะบวกนะครับนะ มีบางคนยังเซลไม่ไม่หยุดเลยนะครับนะแต่ตัวผมเองนะครับกระโดดออกตั้งแต่ช่วงนี้แล้วนะลงมาช่วงนี้ผมก็กระโดดออกแล้วนะครับนะเพราะคิดว่ามันอาจจะมีแรงทำให้ดีดกลับขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นขาลงเราก็ได้มาเนาะแต่ว่าผมเองตัวผมเองนะตัวผมเองไม่ได้ได้สุดขนาดนี้นะครับได้มาก็ปิดในช่วงนี้นะครับนะแค่ช่วงนี้แล้ว นะไม่ได้คือไม่ได้คาดหวังว่ามันจะลงมายาวขนาดนี้เนี่ย ต่อไปนะครับนะต่อไปก็เรามา เอ่อมามองกันนะครับนะในรอบของสวิงก่อน สวิงคืออะไรเวลากราฟทำเทรนขึ้นไปนะครับนะ อันดับแรกอ่ะอย่าเพิ่งลืมนะครับนะเราทำ ที พี เรียบร้อย ยี่สิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบ นะครับอันนี้คือ ที พี ที่ระยะไกลนะครับนะก่อนหน้านี้ก็ไกลอันนี้ก็ระยะไกลนะครับเป็น ที พี ที่มาถึงจุดสำคัญตุ้มนะครับทุกคนก็จะเห็นเนาะ แล้วช่วงที่มันกำลังขาลงมาผมก็บอกว่าไอ้ช่วงเนี้ยไอ้ตรงนี้ก็คือ อี เอ็ม เอ Day นะอยู่ในอยู่ในโซนนี้นะนะกับไอ้โซนเนี้ย ผมคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะโดนตรงนี้ดีกลับขึ้นไปนะให้ระวังด้วยนะครับแต่ ถ้าเป็นรอบของสวิงจริงๆนะครับนะเวลากราฟกลับมาพักตัวเนี่ยมันจะชอบกลับพักพักตัวที่อะไรครับหนึ่งร้อยกลับมาห้าสิบนะครับ แล้วก็เคยบอกว่าเฮ้ยถ้ามันถ้ามันเลยนะครับมันเลย อี เอ็ม เอ Day จริงๆแล้วมันไม่ปิดเขียวให้เราเนี่ย ผมพูดไปแล้วนะไปลองฟังใน ช่วงประมาณวันพุธหรือวันอังคารที่แล้วอะนะครับไม่รู้อยู่ในในคลิปไหนนะ อันนั้นจะเป็นเหตุผลที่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 เยอะกว่านะครับเวลามันกลับมามันจะกลับมาหาอะไรครับมาหาห้าสิบนะครับครึ่งหนึ่งนะครับนะของรอบสวิงตัวนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเห็นว่ามันกำลังดีด อี เอ็ม เอ เอช สี่ อยู่เนี่ยผมก็ ไม่ได้บอกว่ามันจะดีดแล้วเพื่อขึ้นไปเราดูแท่งแท่ง อยากจะให้ไม่ได้ดูให้แท่งดูแค่แท่งดีดแท่งเนี้ยอยากจะให้ดูมันอาจจะปิดแบบนี้ก็จริงแต่อีกสี่ชั่วโมงต่อมามันอาจจะเทแดงลงมาเลยก็ได้นะครับนะแต่ถ้าแท่ง day ไอ้แท่ง อี เอ็ม เอ เอช สี่ แล้วมัน พุ่งขึ้นได้อย่างเงี้ยนะแล้วแท่งที่สองพุ่งขึ้นต่อเนี่ย คุณก็ต้องมารอดูแล้วว่าว่า ฟอร์มของ day เนี่ยมันจะมีลักษณะในการ สมควรที่จะปิด เขียวยังไงนะครับนะ แต่ว่ามีโซนที่สำคัญไหมที่ที่มันดีดลงมาก็ไม่แน่นะครับนะอาจจะดีดโซนเดียวกันกับตรงนี้ก็ได้เห็นไหม นะ จุดนี้ก็เป็นจุดดีดเก่าเห็นไหมดีดเก่านะครับนะเนี่ยดีดเก่าที่สำคัญเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้ให้เครดิตตรงนั้นดีกว่านะครับมองจุดใหญ่ๆนะ ในรอบสวิงของปัจจุบันเนี่ย มาหาห้าสิบทีนี้มันไม่ใช่ห้าสิบอย่างเดียวสิครับมันเป็น ฟิโบห้าสิบรอบใหญ่ด้วยที่ โดนฟิโบนี้ก็กลับมาพักตัวที่ฟิโบนี้ต่อนะครับ สามสิบแปดจุดสอง ก็กลับมาที่เดิม เท่านั้นเอง นะครับ รอบตอนนี้ถ้าจะมองว่าถ้ามันจะกลับไปเป็นขาบายใช่ไหม เออ ส่วนตัวนะยังถ้าลงมาขนาดนี้เหมือนกันครับ ใช้ ใช้ใช้ใช้แค่ เอช สี่ คงจะไม่อยู่ เรารู้โซนนะครับเรารู้โซนอย่างอย่างแรกคือเราต้องรู้โซนก่อนว่า อย่างผมเนี่ยผมมองโซนเนี้ยเฮ้ยสำคัญเลยเว้ยโซนเนี้ยสำคัญมาก นะ อาจจะเป็นการกลับมาแล้วค่อยกลับขึ้นไปก็ได้ อันนี้คือแค่คิดนะครับแต่สิ่งที่เราต้องดูคือเหตุผลแรกอ่ะสองเหตุผลแล้ว นะสองเหตุผลที่สำคัญสำคัญมากๆด้วย เหตุผลต่อมาลองหาดีว่ามี อ่าเป็นรูปแบบของ inside bar outside bar ตัวไหนไหมก็จะมีตัวนี้ใช่ไหม เออ ครับเดี๋ยวเอาห้าสิบตัวนี้ อ่าเห็นไหม นะก็อยู่ในโซนเนี้ยโซนสองร้อยโซนสองหนึ่งหกแปดเนี่ย นะของแท่งเนี้ย นะ ก็ถือว่ามีความสำคัญนะ เพราะนั้นช่วงระยะเนี่ยนะครับนะแต่ แต่ผมมองว่าไอ้สองร้อยไม่น่าจะสวยนะครับนะมองตรงนี้มากกว่า มองตั้งแต่ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ แล้วก็ สองหกหนึ่งแปด ในราคาตั้งแต่ หนึ่งจุดส องแปดสองถึง หนึ่งจุดสองแปดเจ็ด เนี่ยมองราคาตรงนี้สำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้น เออมันเราต้องมารอดูกันว่าไอ้แท่งแท่งแดงเนี่ยที่มันกำลังจะหุบลงมาต่อหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้าสมมุติว่า มันมีแท่งสมมุติแดงอ่ะแดงแตะลงมาอาจจะเท่าเท่าไหนไม่ผมไม่รู้แต่เขียวพวกเนี้ย ลงมาต่อลงมาต่อลงมาต่อนะแล้วดีดช่วงจังหวะช่วงเนี้ย นะครับแล้วทำขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเล็กๆเป็น pin bar หรืออะไรก็ตามถ้าทำได้จุดโซนนี้ที่เราคาดหวังเนี่ยมันก็น่าที่จะอะไรครับ ถ้ามีระดับ day แท่งเขียวในโซนที่เราคาดหวัง วันต่อไปเราก็ค่อยเข้าออเดอร์ก็ได้นะครับถ้าเป็นขา buy นะ แต่ถ้าเป็นขา sell ผมกำลังมองว่า คงไม่ได้เอาไปเป็นเป็น sig หรอกนะครับสำหรับขา sell นะเพราะว่ามันก็เกินมาแล้วแต่อยากจะให้ดูเนี่ยตอนนี้ที่มันกำลังดีดกับ เอ่อ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับนะที่มันกำลังดีดกับ อี เอ็ม เอ เอ้ยไม่ใช่ ที่มันกำลังดีดกับ อี เอ็ม เอ สองร้อยถูกแล้ว นะว่า มันสามารถปิดเขียวได้จริงไหมนะครับถ้าปิดเขียวรูปนี้ถามว่าสวยไหมสวยนะครับแต่ถ้าอีกสี่ชั่วโมงต่อมามันไม่ได้ปิดแบบดิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ไร้ความหมายนะถ้าอยู่ดีแบบปิดแดงแล้วมันทะลุ ถ้าคุณเห็นว่ามันแบบปริมปริมไอ้จังหวะแบบนี้ปริมปริมแบบจะทะลุใน H ในโซน อี เอ็ม เอ เดิมเนี่ย ปกติผมจะชอบ sell sell สั้นๆนะแต่ตอนเนี้ย มันไม่ได้มันไม่ได้เป็น sell เพื่ออะไรความหมายนะครับมันเป็น sell เพื่อไปหา ที พี ในระยะ ในระยะที่ที่เราคาดหมายนะครับก็คือ นะตรงนี้นะครับนะ sell sell ตามลงมานะครับตรงนี้ แต่ขอให้ดู เอช สี่ ปิดแท่งก่อนนะนะครับเพื่อความชัวร์และถ้ายิ่ง เอช สี่ ปิดแท่งแบบเป็นแท่งแดงอย่างเงี้ย สมมุติถ้าปิดลงมาแดงยังแดงต่อเนื่องเนี่ย ก็น่า sell ตามลงมานะครับนะก็น่าจะได้ระยะนิดนึงนะครับนะในระยะที่ประมาณเกือบร้อย pip นะครับส่วน stop loss คุณก็ลองอาจจะเป็นหนึ่งต่อสองหรือหนึ่งต่อสามก็ได้ก็ลองไปคำนวณดูว่าจะ เข้าออเดอร์หนักเท่าไหร่นะครับนะ เพราะฉะนั้นสำหรับขาโลขาขึ้นที่เราวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ก็ก็ดูจะ fail fail ไปเนาะนะครับ นะก็หวังว่าน่าจะพอเข้าใจเนาะสำหรับการวิเคราะห์ครั้งนี้ ใครที่หวังว่าจะไม่มีใครคือ ผมก็บอกแล้วว่านะว่าไอ้จุดแบบนี้คุณรอ day นะครับนะบางคนก็ทักมาว่าผมติดออเดอร์ครับ มันจะลงไปแค่ไหนครับเนี่ยถ้ามาอารมณ์เนี่ยคือ คือผมบอกไปคือสมมุติว่าผมบอกว่า เฮ้ยมันน่าจะลงมาตรงนี้ตรงนี้คือคุณก็จะไปมีความหวังไง เด้อแต่ผมผมก็จะตัดบทบอกว่าเฮ้ยผมบอกแล้วนะว่าคุณควรจะรอ day ให้ปิดเขียวนะครับนะแล้วการเข้าอย่างนี่อย่างอันเนี้ยที่มันปิดเขียวในโซนที่ผมอยากจะเข้าเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นป่ะเห็นแท่ง จี ยู ป่ะไม่ต้องมองว่ามันมาถึงตรงนี้หรอกเอาแค่ตรงเนี้ยนะมันดีดย่อขึ้นไปแล้วมันมาตรงเนี้ย นี่ก็ได้กินแล้วนะครับ นะกินแบบตามโซนแบบ คือคุณหาโซนเข้าคุณดูผมวิเคราะห์คุณเห็นผมหาโซนเข้าแล้วทำไมเวลาคุณจะออกออเดอร์หรือว่าคุณจะ cut loss เนี่ยคุณไม่ออกเป็นโซนคุณไม่ออกไปตามกฎวะ รู้สึกมันแปลกๆป่ะบางคนแบบ เอ้ยผมขายหมูเสียดายจังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คุณเข้าหนักหรือว่าอะไรยังไงผมไม่รู้นะ แต่เวลาอย่างเงี้ยผมเนี่ย เนี่ยสองวันมาแล้วผมยังไม่มีไม้เข้าเลยเนี่ยเพราะว่ามันสำหรับ จี ยู อะนะเออ โอเคต่อ นะครับไปที่ จี เจ นะน่าจะเข้าใจเนาะโอเคมา มาถึง จี เจ นะครับนะรูปเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเพราะว่าผมลง Exness ตัวนี้ไว้สำหรับวิเคราะห์ให้เพื่อนๆนะโดยเฉพาะ เออ แอร์น้ำมันหยด ไม่ต้องล้างแอร์ละ โอเค มาดูนะครับนะในเรื่องของ จี เจ นะครับนะ อ่ะ เหมือนกันนะครับนะ เอ่ออย่าเพิ่งมองอย่าเพิ่งโฟกัสไปที่แท่งแท่งแดงนี้นะ อ่ะดูอันนี้นะครับเนี่ยนี่คือฐานนะครับนี่คือฐานนะครับนะเป็นเป็นฐานเดียวกันเนาะเอาแค่ตรงนี้ก่อน เมื่อวันศุกร์นะครับ จี เจ ปิดสวยมากนะผมบอกว่าสวยจริงๆนะครับนะและแท่งตรงนี้คือวันศุกร์แท่งตรงนี้คือเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนแท่งอันนี้คือวันจันทร์ คุณเห็นแล้วว่า แท่งวันจันทร์ไม่เอื้ออำนวยต่อการเข้าออเดอร์ของเราเลย ผมเนี่ยกำลังคิดว่าสมมุติอ่ะอันนี้คือแท่งวันศุกร์นะเอาแท่งวันศุกร์อยู่ตรงนี้ นะครับ ไอ้แท่งตรงนี้ไม่เกี่ยว ผมกำลังมองว่าถ้าวันจันทร์เนี่ย เปิดมาในลักษณะแบบ เอ่อกราฟลงมาก่อนนะครับลงมาเพื่อแบบช่วงเนี้ย จะสวยมากนะครับแต่ทีเนี้ย มันดัน เอ่อมันดันนะครับแท่งมันดันแบบว่า เปิดมาปุ๊บแล้วมันดิ่งขึ้นเลยอ่ะ มันดิ่งขึ้นปุ๊บนะ ดิ่งขึ้นเหมือนจะสวยแล้วมันก็ย่อลงมาใน พริบตาเดียวแล้วก็ปิดแท่งในลักษณะแบบนี้ ซึ่งกราฟแบบนี้มองแล้วว่า ไม่ใช่นะครับนะไม่สวย เวลากราฟมันวิ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่า เช้าเนี่ยมันจะไปทำหางนึกออกไหมถ้าเช้ามาทำหางลงมาได้เนี่ย นะกลางวันนะครับก็ขึ้นไปทำแท่งนั่นเองนะครับกลางวันกลางคืนก็ขึ้นไปทำแท่ง แบบเนี้ยก็อาจจะทำให้ GBP ขึ้นได้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวผมเองเนี่ย นะไม่ได้เข้าออเดอร์ในในช่วงนี้เลย นะครับนะสำหรับ จี ยู จี เจ ไม่ได้เข้าออเดอร์เลย นะครับ พอแบบ เอ่อ ถามว่ามันมีนี่ไง มันก็มีแนวต้านสำคัญเหมือนกันนะ นะถ้าพูดถึง มันมีการดีขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยมันมีการดีขึ้นไปเนี่ยชนนี่นี่ก็ชนนะครับ คือพอผมเห็น เอ่อ เอช สี่ ตรงเนี้ยนะครับนะ ปิดแท่งยาวเนี่ย ผมก็คิดแล้วว่าเอ้ยมัน มันมันมันคงไม่ปิด ถ้ามันปิดอย่างเงี้ยมันจะอาจคือตอนแรกไม่ได้มองว่าเป็นแท่งเขียวอย่างนั้นด้วยนะ สำหรับ day มองว่าจะเป็น pin bar pin bar ของแดงกับหัวแล้วก็หาง หางอยู่ตรง trend line พอดีอย่างเงี้ย เนี่ยอาจจะคิดว่าคิดว่าเป็นตัวนี้เป็นแดงแล้วนะครับ ก็เลยอ่ะ พอวิเคราะห์ พอมามองมองแล้วเนี่ยคือ มันก็ต้องตัดสินใจคุณเห็นไหม ถ้ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ นะครับจุดนี้ถ้ากลับไปทะลุนะถ้าตรงนี้ดันตัวนี้ทะลุขึ้นมาได้ นะครับที่ที่ส่งรูปไว้ในกลุ่มนะช่วงนี้นะราคา หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ห้าจุดห้า เนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน trend line ที่สวยงามเลยนะ ถ้าทะลุมาได้นะผมก็เลยมองว่าเนี่ยมันจะก้ำก้ำปึงกึ่งตรงนี้หรอก็อาจจะไม่หรือใช่ไม่รู้แหละ แต่คิดว่าถ้ามันขึ้นไปอาจจะขึ้นไม่สูงกว่านั้นนะ เนี่ยก็ขึ้นไปประมาณนี้ ก็เลยทำรูปให้ดู แต่ทีเนี้ยกราฟมาดันลงมาก่อนนะครับใครที่รีบไปบายขึ้นไปนะจากจุดจุดเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะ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 พูดกับคุณยังไงแล้วนะเพราะว่าผมก็บอกว่าเฮ้ยรอก่อนนะ รอแท่งเทียนสวยๆก่อนซึ่งตรงนี้ไม่มีถ้าไม่ต้องมอง day หรอกมองแค่ เอช สี่ ยังไม่มี เอช สี่ ให้เข้าเลย เออ การที่คุณช้าเพื่อรอ เนี่ยผมจะให้เห็นกรณีแบบนี้ การที่คุณรอช้ารอนิดนึงเอาไม่ต้องแท่งตรงนี้หรอกเอาแท่งเนี้ยแท่งยาวๆเนี่ย ถามหน่อยว่าถ้าคุณบายขึ้นไปคุณได้กำไรปะ เอาแค่แบบแท่งลักษณะแบบนี้ ถ้ามันจะไม่ได้ก็ขึ้นมาเนี่ย นะแต่จุดสำคัญแบบบางจุดอย่างเงี้ย ผมก็รอให้มันเขียวคือลุ้นเขียวเลยถ้า เขียวปุ๊บเอ้ยฉันได้เข้าออเดอร์แล้วล่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขียวแบบเป็นรูปอุบาทอุบาทนะเป็นรูปแบบ engulfing หน่อยๆหรือว่าเป็นลักษณะแบบ pin bar เลยตรงเนี้ยเออจุดเนี้ยน่าเข้านะครับ นะทีนี้มาดูปัจจุบันกันบ้าง ปัจจุบันนะครับนะเหมือนกับกราฟกำลังโดนกดกดกดลงมานะครับนะ จะกระดกลิ้นทำไมวะเนี่ย อ่ะ เหมือนมันโดนกดลงมาแล้วก็ ทำอะไรครับ breakout เรียบร้อยใช่ไหม สำหรับ จี เจ นะครับผมทำในรูปแบบนี้ไว้ใช่ไหม นะแล้วมันก็ลงนะครับนะลงมาถึง จุดที่ผมคาดหวังว่าเนี่ยไง นะเป็นเหมือนกับ ประปางสามยอดเนาะ นะครับนะ ที พี เรียบร้อยแล้วอาจจะพุ่งขึ้นนะครับนะ ทีนี้มันก็ลงมาทำ ที พี จริงๆแล้วก็พุ่งขึ้นแหละ ทีนี้พุ่งขึ้นไม่สุดดีครับประเด็น ก็หลุด trend line มาได้ เหมือนกันครับนะอย่าง จี ยู นะ ที่ว่า เอ่อ เดี๋ยวขอตี Fibo ใหม่ เอาแค่ high นะครับ ตรงนี้คือจุดที่ดีขึ้นไป นะครับสำหรับ G จี เจ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลับขึ้นไปเมื่อไหร่นะแต่ถ้าเท่าที่มองเนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนกับอะไรครับนะ ลงต่อใช่ไหมลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะมีอีกอีกดอกหนึ่งแล้วก็ลง ยาวหรือเปล่านะครับ นะไม่แน่ แต่ถ้าที่มองเนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยไม่น่าจะเป็นจุดสุดละร้อยห้าสิบเห็นไหม เมื่อคุณมาเห็นร้อยกับห้าสิบคุณจะเห็นอะไร โซนหลายๆอย่างที่อยู่ด้วยกันเห็นไหม เหมือน จี ยู เมื่อกี้เลย ห้าสิบของไอเนี่ยมาอยู่นี่ นะครับแล้วก็มันมีโซนสำคัญตรงเนี้ย กระจุกอยู่ตรงนี้เพียบเลยเนี่ย เห็นปะ Fibo สามแปด Fibo ห้าสิบนะครับของรอบใหญ่ รอบใหญ่สุดก็จะเป็น เอ่อห้าสิบใช่ไหมรองลงมาก็เป็นสามแปดรองลงมาก็เป็น อ่า ที พี ของ รอบสวิงนะครับห้าสิบเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เช่นกันนะครับนะเราไม่รู้ว่าช่วงนี้จะสามารถทำให้กราฟดีขึ้นมาได้ไหมนะ แต่ถ้าสำหรับ ผมเนี่ยผมคิดว่าได้นะอ่ะคุณเห็นไหม มันไม่แปลกเลยนะเนี่ยจุดนี้เป็นจุดดีดใหญ่นะครับนะกลับมาดีดในโซนนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหม มันมีนัยยะสำคัญบางอย่างที่ที่เทียบกันเพราะฉะนั้น ถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วเราเห็นว่าเอ้ยจุดนี้มันเป็นจุดดีดขึ้น จุดนี้มันอาจจะลงมาหาจุดนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปอีก ถ้าดีดขึ้นมาแล้วทำไฮใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร โลเก่าอยู่นี่นี่คือโลใหม่ ย่อกลับมาทำโลใหม่ แล้วไป new high เกิดอะไรครับเกิด new high เกิด new เอ่อ higher low นะครับนะนะ low ที่สูงขึ้นนะครับนะยกตัวที่สูงขึ้นก็ตาม step ของ ใน Google นะครับที่เขาพูดพูดกัน เหมือนกันครับแท่งเทียนเหมือนดูเหมือนกับ จี ยู เลยที่ถ้า เอช สี่ ปิดเขียว คุณก็รอดูแท่งต่อไปว่ามันจะปิดแดงไหม นะครับ นะแต่ถ้าแท่งนี้มันลงมาแล้วมันปิดแดง นะก็อาจจะตามน้ำมาโซนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาดูว่ามี day ตรงนี้ตอนนี้คือต้องดู day อย่างเดียวนะครับนะดู day ก่อนเลยว่าปิดได้ไหมนะ ปิดได้เปล่าช่วงนี้ นะปิดเขียวได้ไหม เหมือนกันครับมันมันไม่ใช่แค่โซนตรงนี้หรอกไอโซนก่อนหน้านี้ก็ควรจะปิดเขียวสวยๆก่อนนะครับ ก็นะสำหรับ จี เจ ก็ drop ไปละจบจบไปนะครับนะไปย้อนดูเอานะใครที่ไม่เข้าใจ Fibo จะเยอะหน่อยแต่แต่ละ Fibo ไม่มีมีหลายอย่างที่ต่างกันไอ้สีขาวเนี่ยคือรอบใหญ่สุดนะในระดับ day ระดับ week แต่ไอ้สี ฟ้าเนี่ยคือรอบล่าสุดก็คือที่มันลงมานะนี่ถึงนี่ เราดูมีเจ็ดห้ามีหกสิบเอ็ดมีห้าสิบมีสามแปดมียี่สิบห้าเห็นไหม แล้วพวกนี้ก็ ไม่แน่ใจนะแต่มีสิทธิ์ที่แบบอาจจะยื้อยึงกันหน่อยนะนะกลับขึ้นไปชนตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็ล่วงมาในโซนนี้นะครับ โซนนี้โซนสำคัญนะ ใน เอช สี่ มองไม่เห็นแต่ใน Day เห็นแน่นอนนะครับนะเห็นไหม นี่ Day เห็นแน่นอน นะครับโซนเดียวกัน โซนที่หน้า buy เนี่ยจุดจังหวะแบบพวกนี้ ไม่ได้ คือ ไม่ได้เข้าครั้งที่แล้วก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีจุดเข้าให้จริงๆนะครับอย่าไปเสียดายว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องเข้าทุกวันนะครับถ้าคุณมีเทคนิคของคุณที่คุณเข้าทุกวันได้ผมก็ดีใจด้วย นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยมองให้ชัวร์และรันไกลๆนะครับ โอเคสำหรับทองนะทองก็ยังไม่ได้หยุดล้มเลิกอะไรหรอกนะครับนะก็ยังมองว่า ก็ยังเป็น day ที่แดงอยู่อันนี้ก็เป็นเขียวไม่รู้จะเป็นเขียวว่าขั้นหรือว่า จะมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจเขาหรือเปล่าทำให้เขาดีขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ และในเหตุผลของทองเนี่ยคงจะไม่ได้เวอร์วังหรือ พูดเสริมอะไรมากนะครับนะ ก็มองว่ามันเป็น จุดดักตบอีกจุดหนึ่งครับ ที่แรงมากนะจุดนี้เป็นจุดกระชากลง แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนแนวต้านของเรา ที พี ที่คาดหวังนะครับนะคือ Fibo ห้าสิบนะคาดว่าจะมาตรงนี้ แต่ถ้าสำหรับใครที่มองว่าเฮ้ยมันเยอะไปคุณก็อาจจะมาดู นะเห็นไหม อี เอ็ม เอ เอช สี่ ก็อยู่ตรงนี้พอดีนะครับอยู่ตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่เป็น Fibo พอดีนะครับก็อาจจะบางคนก็อาจจะ ที พี เป็นซอยเป็นซอยๆนะครับเป็นโซนๆนะฮะ ได้เนาะ stop loss ของมันไม่ยากเลยครับอยู่ข้างบนครับนะ อยู่ข้างบนเลย นะถ้ามาถึงก็ยอมแล้วก็ เอ่อแต่อันเนี้ยทองมีติดไม้ติดมือมานะครับ เพราะว่ามันก็ยังไป ถ้าไปได้เรื่อยๆนะครับนะพอร์ตก็โอเคแต่ถ้ามันย้อนกลับขึ้นไปก็กระโดดแค่หน้าออเดอร์ไม่ได้เสียหายอะไร เราก็จะได้รู้ว่ามันก็จะมีโซนอื่นที่สำคัญกว่านี้ที่เราให้เราได้เข้า นะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับทองก็ประมาณนี้ทุกคู่เงินก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามชมทุกท่านไม่รู้ว่าจะฟังทันหรือเปล่านะครับใครที่คิดว่าช้าไปก็กด speed ใครที่คิดว่าเออไวไปก็กด slow นะครับ ใน YouTube มันทำได้ ก็นะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็สนับสนุนได้นะครับเปิดบัญชีด้านใต้คลิปลิงก์วิดีโอนี้นะครับนะใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถเอาลิงก์นี้ไปบอก support ได้นะครับนะว่า โอกาสที่จะมาสมัครกับลิงก์นี้นะครับนะผมก็ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับนะก็หวังว่าทุกคนจะเคารพในตัวเองแล้วก็เคารพในส่วนรวม แล้วก็เคารพในตัวผมนะครับ ในในสิ่งที่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมาเคารพต้องมาสักการะต้องมาเอ่อโพสต์หาต้องมาเม้นบูชาปัญญาอ่อนนะครับ เคารพในตัวผมคือเอ่อให้สเปซพื้นที่กับผมนะครับนะคุณควรจะเคารพตัวเองด้วยการว่าเอ้ย ไอ้นี่มันสอนฟรีมันวิเคราะห์ฟรีลองดูดิมันวิเคราะห์ยังไงเอ้ยแล้วที่มันใช้วิเคราะห์มันใช้เทคนิคอะไร ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วในช่องผมหมดแล้วที่ผมทำนะครับเพียงแค่คุณไปฝึกเคารพตัวเองฝึกฝึกฝึกนะถ้าคุณดูถูก หัวสมองตัวเองคิดว่าตัวเองกระจอกเนี่ยคุณก็ดูแค่ซิกไปนะครับไม่ต้องฝึกนะ แต่ก็ถ้าถ้าดูแค่นั้นก็ก็อย่าถามมาแค่จะขึ้นหรือลงนะครับ เพราะยังไงผมก็ไม่ตอบนะครับนะ นะผมไม่ชอบตอบคำถามแบบนี้นะครับเพราะว่าเจตนาผมคือเจตนาคนสอนมันต้องทำให้คนเรียนตามได้นึกออกปะ ทีนี้ถ้าคนสอนมาทำให้คนเรียน หมักหมมสมองตัวเองอยู่กับคนสอนเนี่ย มันจะเรียกว่าเรือจ้างไงใช่ไหม เออนี่ว่าเขาเรียกว่าเรือเช่าอะสิถ้าอย่างนั้น แต่ผมก็ไม่ได้แบบเป็นตีตัวเป็นอาจารย์นะก็คือ คิดอยู่ว่าคิดอยู่แล้วว่า อย่างน้อยนะครับนะสิบคนที่เขามีทุนที่เขาจะไปเรียนนู่นเรียนนี่เขาลองฝึกกับเราก่อนแล้วเขาเห็นผลไหมทีนี้เขาเห็นผลไม่เห็นผลเขาจะไปต่อยอดหรือเขาอยากจะไปลองเรียนต่อ หรือถ้าเขาทำเองได้เลยเนี่ย ผมว่าเงินตรงนั้นก็ น่าจะมีประโยชน์กว่าไปให้อาจารย์จอมปลอมหลายๆที่นะครับ หลายๆเพื่อนหลายๆคนคนเก่าๆจะรู้นะถ้าผมพูดนะว่าเมื่อก่อนนะครับนะ สำนักไหนดังๆอะไรเงี้ยนะครับนะเสียเป็นแสนครับนะที่ผมไปเรียน นะแต่มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ อะไรผมดีขึ้นนะครับนะ จริงๆ สัมมนาฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ คุณจะไม่ได้การจับใจความเท่าไหร่หรอกนะ ที่ผมได้เยอะๆมาก็คือนั่งนะครับอยู่กับมันนะครับนะเขียน state นะครับว่าเราวิเคราะห์ถูกไหมไปอย่างนี้ได้ไหมนะซึ่งมันมีผิดถูกเป็นปกตินะครับแต่ถ้าเราบริหาร เริ่มเบื่อแล้วคำว่าบริหารเงินทุนนะครับเรียกว่าเราควบคุมความเสี่ยงของสมองเราได้มากแค่ไหน อันนั้นน่ะก็จะทำให้เรา ดีขึ้นมากเท่านั้นนะครับนะ เรื่องนี้สอนกันไม่ได้นะครับเรื่องบริหารความเสี่ยงมีคลิป ของผมนะครับที่ วิธีการหา ที พี เป็นเปอร์เซ็นต์ ทำตามนั้นทำตามการวางแผนตัวเองครั้งแรกก่อนที่จะเติมเงินเข้าไปเทรดถ้าทำตามนั้นได้ถึงแม้ว่ามันจะ ผมคิดว่าไม่ล้างนะครับผมคิดว่าถึงล้างเนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นปี นะสำหรับคนที่ฝึกจริงๆนะบัญชีเซนมันมีนะฝึกแบบนั้นนะครับนะ คุณยิ่งอยู่ในตลาดนานมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็จะเห็นการวิ่งของกราฟมากขึ้นเท่านั้นบอกได้เลยแต่ถ้าคุณยิ่งมองเงินมากเท่าไหร่ ยิ่งมองตัวเงินมากเท่าไหร่ มันก็จะความเป็นมนุษย์คุณต้องยอมรับว่ามันโหยหาตลอดเวลานะครับ มันต้องการสิ่งใหม่ๆมันต้องการต้องการอย่างเดียว นะครับแต่ถ้าคุณอยู่กับมันเนี่ยอยู่กับอะไรมันนานๆคุณก็จะชินถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณอยู่ในตลาดอยู่ในกราฟนะออเดอร์อยู่ในกราฟ ให้มันนานก่อนนะครับค่อยไปมองว่า จะไปปิดกำไรยังไงกับมัน นะมันก็มีเทคนิคอื่นๆมากมายที่ดีกว่าผมเยอะแยะนะครับนะแต่ผมก็คิดว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำเองนะครับแล้วก็อยากจะถ่ายทอดใครที่ รับไปก็รับนะครับนะก็หวังว่าจะดีทุกท่านนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลิงก์ด้านใต้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ